ว่าตกสองมื้อนะ
อืมอยู่ไทยอะตก แต่ปีนี้ยังไข้กว่าปีกาย
อ้าวมาม่าเปื่อยแล้วยัง
ที่เขาก็จะมีแมง แมงอย่างก็
ไม่ลอย
แมงอีลอย <laughs> มีมีมาม่า
อืมข้าวเนื้อ เนื้อข้าว
มีตำบักหุ่ง
เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อมกัน ความสุขความทุกข์ผูกพันช่วยสู้กันเหมือนอ้ายและน้อง
ไปไป
บัดนี้น้องสาวเป็นดาวอยู่เวียงวังทองบ่เคยลืมญาติพี่น้อง และทงทองนาเคยอยู่ ถึงอยู่เวียงวังฟังเพลงสากล บ่ลืมความยากความจน คิดถึงคนที่เคยเคียงคู่
สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็มาให้มานาเนาะ บรรยากาศก็ดีดีอยู่นะ อามอนขนมนี่
ไปเอาเลย
มาเอาไหม วันนี้เราจะมากินแตงโมค่ะอยู่ทุ่งนา บรรยากาศดีดี อยู่เถียงนาลมเนาะมื้อนี้อากาศบ่ร้อน นี่จ้า
ขอบใจเด้อไปเอา
อ้าวขนมนี่
ลงมือด้วยค่ะ
โอ้ทำมอนกะ
อย่าเสือเด้อมันเปื้อนได้เสือเด้อ
อยู่นาเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีนะแม่
สบายดี สบายดีไหม
เพิ่นก็อยาก <laughs> ยี่นี่ได้อพวกนี้กะ
เคยเข้ากล้อง
มอน
ละทุกชาด้วยค่ะ
เอ้ย
แล้ว
มีแต่งัวเนาะ
มาแล้วกินเด้อ
อาส่วนบักมูละกู้ละบ่
อืม ล้างมือมันไปล้างมือป้า
บ่แม่มอน
เนาะบึ้มบึ้ม
มักม่วงเป็นยังบ่ปีนี้
บ่ไม่ได้กินเอาโม่มาแต่หน้าตะเมงได้กินอยู่
เนาะปีนี้คือบ่เป็น
มาแม่ตูนเป็นได้
เออคือหากันเป็นดอกบ่มามื้อนะ
เออมันเป็นดอกได้ได้กินอยู่ได้ ได้นะ ได้กินอยู่ได้
มาก็เลยใกล้จะแซวป้า
ไอ้วัวมันไปบุกมาเนาะ
ยังมอน ปิดไปก่อน
เรา
มักสลีเอามาแต่ไส
ไปเอาเลยค่ะ
บรรยากาศดีดี มักสลีพระเฒ่าที่อัน มักมูแล้วกู้แล้วบ่
กู้ไปเลย
ทางเพิ่นก็บ่ได้มีขางกลางสิบ่ฮักบ่
หาว่ามาแล้วฮะ มันบ่ได้เฮ็ดที่เอาชาวเปลี่ยนใหม่เบิดเลย ไม่ได้ทาน
แต่ย้านเนาะซ่าแบบ
อืมอืมฮะอืมฮะ
ก็เป็นไรเนี่ย หักบึ้ม
หักดอกนะว่าว่าหักว่าหักดอก
เสือมันเป็นจั่งใด
บ่อัน
โอ้ย มาตำหมากหุ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ่า ลืมก่อนนะ
เดี๋ยวจั่งเอาปะไว้ก่อนเนาะ ปลาขอยลอกบ่ได้เป็นนะ มาเบิ่งในลอกบักหุ่งนะ
ไปส่งกลางล่างบ่กลางหน้า
อืมนะ อากาศก็จักแนวใดเนาะ มาจากหนาวก็หนาวมาจากร้อนก็ร้อน
โอ้ขาดชับ
ลอกบ่เป็น
ถึกกับแม่นะมาทะเลาะมา
อะ แม่นบ่
เอานะ
สิบ่ฮักบ่สร้างกะ หักบึ้มเขาออก แล้วเราจะมายัง เดือนสามแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
วันนี้มันกินเดือนนะเด้ กินเดือนมันเนี่ยก็เป็นซีได้
สี่ลาว
อืม
เดือนสามไทย อันนี้งัวซุมเจ้าบ่
นี่แม่ว่าแม่ใส่เตอร์จะลามาเนี่ย
งัว ส่วนมันมันก็ยังบ่ได้ก้นส่ำใดหัวมันน่ะ
นั่นจะว่าเราว่ายังดีแม่วัดถามเราอยู่บ่บ่
ขี้คร้านมาก้นให้เนาะ
เราคือบ่จ้าแม่วัดจังว่า แต่เราไปถามเราก็ว่า
อือ อากาศส่ำนี้น่ะพอดีคักส่ำนี้ค่ะ แบบมันบ่ได้หนาวแรง
พอดีเราอยู่ได้
ฝนตกเดะอยู่ไทยมันก็เลยแบบว่า
อืมลุงอัน
มันก็เลยเย็นฮอดเรา
อยู่อันลุงชายเราว่าตกสองมื้อนะ
อือ อยู่ไทยอะตก แต่ปีนี้ยังไคกว่าปีกายนี่ได้ ปีกายเนี่ยฝนบ่ตก
ว่ามันกันแห้งไปเนาะ
ปีนี้ตกเทื่อหนึ่งมันยังว่าตกแรงเลยได มันยังว่าชุ่ม เห็นบ่ใบไม้ก็ป่งแล้ว ปีกายนี่
มันบ่ได้แดดจังว่าขนาดนั้นนะปีนี้มันบ่ได้แดดจังว่าเหลือหรอเด้
แห้งแล้ง อือ
อันนั้นเตาถ่าน ผักก็ยังมีอยู่บ่
เอาปุ่มแห้งเหี่ยตายไปเลย โอ้ไปแล้ว มันก็มีพัด มันก็เชกขี่รถไปเอาไหม
อยู่ไส
ว้าวอยู่นาเจ้าหนังกำปั๊มนาจนเตี้ยก็ไม่จะมากระเชกน้อย
บักกะถินนะ
อืม อาทิตย์นั้นนะจังหวะ
เมษาก็ช้าอีก อีก อีกเดือนหนึ่งสองเดือนก็ลงนาแล้วจักหน่อยก็เนาะ
อืม หลังการอะไรก็เตรียมแล้ว
อืม
ตั้งบริเหิงเลย
เนาะไวส่ำใด
ตะกี้แต่เฮาน้อยๆคือว่าเหิงอยู่
อันนี้คือว่าหากับข้าวขึ้นเล้าติ
อืม
สาวนนท์เพิ่นได้ว่าสิมาหลังสงกรานต์ว่ะ
เห็นมาเด้
แมงนั่นก้านกลางคืนติ
ฮะ
แมงนั่นแหละแมงอีลอยบ่
บ่ตอนเช้าแนวซอย
เออ แมงขนุนก็มีอยู่บ่
อืมบ่มี
ยังบ่ได้ฮอดยามมันเด้อเนาะแมงขนุน
เบิ่งดูสิ บ่ได้หาดูเลย
สงกรานต์พู้นแหละแมงขนุน เข้าไปหาขุดหั้นเดะ อืมกกเสือกนี่เพิ่นตัดแล้วเนาะ
จัดแล้ว
แต่กี้ในนี้มีกกข้อใหญ่เดะ
อืม เรื่องการ
โคกสากอยู่ไส
พี่ได้
มีตังนั่งอยู่บ่
สั่งเอาไปใส่หน้านี่นะ นั่งเดียว ปวดพี่ก็
แซ่บบ่แซ่บก็ตำแล้วเด้อ
ชุดมือแล้ว
กระเทียมมีบ่
ฮะ
กระเทียม
จะเทียมนี้ ให้มันเย็นคุณก็กินก็ได้
ใช้กระเทียม
จะเป็นคนมาพี่ เอาใช้กระเทียมคนนี้ เลย
ทางกะเอากล้อง
ใช่ก่อน
ของข้างหลัง
ใช่นี่อือจับอะไร
หน้าออกมาแล้วบ่แต่ถุง
อย่าง
หน้าแล้วเนาะ เผ็ดบ่
ดีกินได้
นี่แล้วกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เผ็ดแล้วตามพอดี รวบ มันตะลีแล้ว เอาเลย มักลีก็ไม่แม่นสิว่ามากอันจบเจือว่าเนาะมักปี
มักสลีแล้วปลูกกันนี่
เออมักปีมักปลามันมักปีมักปลายมันชื่อ
วันนั้นทำมาขาย
มันว่า เออมันแม่นว่าสิมา นั่นไหน
ก็ได้ขายอยู่หมด
ก็ที่นี่แหละเบิดน้ำเมานี่แหละ เอาซอยเขาไปแหละ มันสิมางามหมากงามได้พี่น้องเอ้ย ปีปลายมันแถววอแถววู
ตำมะฮุงใส่มะกอก
เอาไหม ละจะเอาตัวใดลูก ตัวน้อยนี่บ่แขวมันดีอยู่บ่
เคียงยัง
ปกเลยอยู่ป่ะ
บอก
ปกเลย
เกิดมีคนฟังหมอลำแถวนี้นะ
เอารถเนี่ยนะไปรถไปเย็นเนี่ยเอาเอาไปอยู่นอกก็เอา
ตำใส่มะกอกนัวอยู่แล้ว
เอาละ ตั้งเย็นเย็น ซุปเลยบ่
มักหวานบ่
อืมหวานก็เลยอยาก เปรี้ยวหวาน
ชูรสอยู่ไหน
นั่นแหละคือ อยากเอารถใหญ่ก็เอาใหญ่เนาะแต่มันยังงี้มันใส่นี่ มามึงไปจังมัน ได้นั่งตัวเลย
เกลือเด้
เด้กระปุก
ใส่หน่อยหนึ่งพอมันนัว ปลาแดกซื้อมามื้อนั้นน่ะ
ได้ประดับป่าทางประดับอันนี้ยันมันโต ใส่แล้วก็เด็ก
ลืมเลย คนตำแล้ว
ไหน
ขายทุกสิ่งทุกอย่างมันสิผสมกันบ่
จะเป็นยังไง
เนาะอันนี้มันยังบ่ได้สุกเนาะ
อืม
หอมนะปลาแดกอันนี้นะ มักนาวใส่หน่อยเดียวก็พอแล้ว
ใช้เบอร์ประกาศ
หอมมาก กินมั้ย กินเผ็ดได้อยู่บ่ ข้าวหมอนก็บ่ได้เมื่อลงโรงเรียนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งทำ
เป็นหยังคือบ่ลงโรงเรียน
บอกไหม
บ่
บอกอย่างเมื่อบ่
ชิมดูชิมน้ำมันไหม ขาดยัง
ชิมจ้ะ มันจะมากรอบจากหน่วยนี่สามหน่วย แค่นี้
จางบ่
จาง
ใส่ใส่ไปได้อีกบ่
อืมใส่อีก
นัวอะไรอย่างคือจางเนาะ
อืม
ใส่หลายเค็มแกงบ่ได้
ไปได้ ไปได้ปรุงระวังด้วย
น้ำตาลพอแล้ว
แค่นั้นได้บ่มักเล่นมัน
ใส่มะเขือให้บักม่วงมาเด้อผมอยากตำ
ใส่เบิดแล้ว เอามามามา ให้
ตำตุ่ม เสียงมาหน่อย
มันจะได้มาเห็นคน หนุหนุหนุนะ
ไปเด้อตำบักหุ่ง พอบ่เสร็จหรือว่า
กินเพลินไปนำเนาะ ไอ้บ้าง
พอแล้วตำลายก็บ่แซ่บได้
เออเอาเพลินหนุให้มันเข้ากันเลย นะแกะมาม่า
ใส่กระโตกนี่แล้วเป็นหยัง
ตอกใส่กระโตกนะเอาจานให้ยุบใส่อันนี้ อยู่เอาไว้มาหุงเอาจานนะ
ตำบักหุ่งนี้ไม่ได้กินแป้งเลย
แล้วเราไปห้างไปแห้งกินด้วย
บ่ ตำกินเองอยู่เพื่อนก็บ่แซ่บคนเดียว ผักบุ้งน้ำนี่ก็บ่มีแล้วบ่ บ่มีน้ำพดมันเนาะ
น้ำกินกับคนที่เม็ดไว้ก็ยังบ่มีอ่ะ ต้มที่ต้มที่
นอนไร่นอนนาก็มีน้ำสะดวกใครอยู่ได้
อืม แบบทางธรรมชาติเพียงพอเนาะ
อืม
ชอบแบบนี้
คือจาง
จางมา
ชิมมึงดูฮะ
ปลาแดกมันนั่นปลาแดกตวงโพดมา
โคตรสมเลย
อืม
จางบ่ชิมมึงดูใส่เกลืออีก จางบ่
ใช้อีกเป็นหนึ่ง จางเพราะ
ไม่ใช่อะไรไหมคุณ
ใส่มันดูจาง
ใส่ไปเลยเยอะๆ
อืม
ผมมีผักกินก็มีแหละผักอะ กระเทยนะกินข้าวแล้ว
อืม อ้าวมาม่าเปื่อยแล้วเฮ้ยยังเฮ้ย
ตำแล้วแล้วจ้า
ลืมจะมากองก้นให้เพิ่น
มาเจอกัน อืมใช่แล้ว อีกละ อ่ะ
อ้าวข่าวอะไรขึ้นล่ะ
พ่อแม่พ่อแม่
มันสมาธิดูนี่มาได้พี่น้อง
เด้อพ่อแม่พี่น้องมากินส้มตำน้ำกัน ของกินเขาก็จะมีแมงแมงอย่างก็
ไม่ลอย
แมงอีลอย
อืมข่าวกินแล้ว
มีมีมาม่า
เนื้อข่าว
มีตำบักหุ่ง อืมข่าวเยอะข่าวแค่
รู้ไหมล่ะ
หนังคาตมาดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่
เอา
กินแล้วจ้ะ น้อง
อืมมันมีหลายจะบอก
ตายแล้วกับปั๊ม
ตอนเช้าอันนี้มาแม่แล้ว
มาแต่เช้าแล้วมาตายแล้วเอากับเจ้าแล้วก็ต่อ
ถ่ายคลิปละ เลยจ้ะ จักโมง นี่คือกัน
หกโมงก็ได้ ตอนแรกก็ได้
บ่เผ็ดเนาะ มาพอดีป่ะ ค่ะ
ตายแล้ว
ลมนะพ่อแม่พี่น้อง อากาศดีดี
กินไม่หลังมาใหม่อ่ะ
อืมออกมานิดนึง
เอา เอาเงียบข้าวเอา เอาเอากินมาคุง ผักก็ได้ ผักหอมเปรย์กันมันจะเฮียแน่ เพราะว่าบ่ได้ ก็ได้แช่
คือบอกพวกน้ำหน้ากับมีอยู่แต่ ใบมันอ่อนนะ
อืม เรื่องแรกมันก็ไปตายอยู่นะกันมันเป็นงูมันกงงกงนี้ มาข้าวเขาก็ได้กินถ้วยนี้
บอก
มาข้าวอ่ะ แต่ที่ก็ว่ามันหกบ่ ก็เอาไม้ไปตายเบิ่งดูหมักดีๆมาข้าวนะ ก็ไปแม่นะมาอัน แม่อีล้อนี่แหละก็แวะลงเบิ่ง เบิ่งแมงแคงเนี่ยมันไม่หรอ
แต่ว่าปีนี้มันจะเป็นหลายจังเนาะคงเย็กคนตัดเลย
อืม ผักบุ้งกะ เรากลนมันแน่ ทางลงเนี่ยนี่กินตัวนี้บ่เผ็ดยุบกินแล้วไปเอาถ้วยไปไหมสิยอไป เอาถ้วยไป ไปไหม
ลมแท้
เอาถ้วยเด้อ เอาเครื่องปรุงมาหั่นเด้อเนี่ยเครื่องปรุงมา
อยู่หน้ากับบ่มีไฟบ่มี อันมีไฟมีน้ำสางคือจะครับ
มีแต่ไผ่
กัดชีตัวสบายแล้ว
มีแต่ไผ่บ่บ่มีน้ำสาบน้ำสาบแบบ
มันตายแล้วประมาณตีไฟนะ
เนาะ
นั่งอ่ะ
แต่บ่มีน้ำ พักมันอยู่ประชาติบ่
ไป
บ่พักอยู่เรือน
ประกาศ
อืม
จับมันแก่นะ
เอามา อืมเออนี่แหละ เอานั่นแหละไม่จะเอามาซื้อออกไปน่ะ
มองกี่ละ
มาละเอาเครื่องปรุงมาละ
ที่เราถ่ายไปบอก
บ่ ยังเอา แต่พวกมักโวมักเวเนี่ย โอ้ขามือได้พี่น้อง ไปนี่มันก็มาเลย ทอกลงหาไปเป็นเลย
มันยังยังไม่ได้แก่มันเลยนะ
มันแบบแก่ได้แล้วค่ะมันบ่ทันนั่นแล้วบ่ทันแกะได้แล้ว หนังมัน กินมาเนี่ยใส่เกลือเป็นนัวกินอ้าว เข้าใจแล้ว มันมาคอยอันมาตัวนี้มาแล้วมันจะครบเลย มันก็ต่อยก็ได้ไรคนนี้ ก็เจ็บขาก็ไปต่อยให้มองต่อยก็จะออมเป็นเป็นงูนี่แหละ
แม่งก็ลืมแล้ว
แมงนางลอย
เรื่องย่างลอยพ่อแม่พี่น้องใครเคยกิน เอ้ยกรอบ แรงนี่กินดิบก็ได้หรอวะ
เด็ดได้
อืมคือค่อยกินเด้อ
อืม เด็ดก็ได้
มันอยู่ตรงกกบกความเนาะ
แม่นกกบกมันยังบ่หล่นเด้
อ่ะ
ใบมันหล่นกัน ว่าแล้วมันอยู่ในกกบกนี่มันกินกกม่วงยังบ่เบิดมันกินเบิดแล้วมันก็สิพุ่นไปพุ่นได้ ไปก็จะปักปาด
กินแม่มา
กินไม่ไหว หล่น ลงอืม อืม
คงตำลายก็บ่แซ่บ
อืมพอดีกันเนาะ
กินหน่อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดี